เน้นที่คนผัดกะเพราได้ยินว่าหล่อ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ต้องชอบป้าได้แน่ๆเลย
มันเร้าใจตื่นเต้นดีฮะ
ขอโทษนะก็100 กว่าบาท
มาทานดูแล้วก็จะรู้ว่าทำไมมันถึง100 กว่าบาท ก็น่าจะอยู่ประมาณแบบ1,500ได้
เฮ้ยแต่ร้านนี้ไข่400หรอ
แล้วก็ทอด
สวัสดีค่ะแม่ยั่วเมือง EP นี้นะคะพามากินกะเพราชื่อดังที่ใครๆเข้ามากันแล้วแต่แม่ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวแม่ตายตามไม่หลับนี่ กะเพราตาแป๊ะนะคะเข้ามาตรงซอยที่จะลัดเข้าสุขุมวิท23ที่จริงๆแล้วที่มาเนี่ยเอาจริงนะไม่ได้ว่าเน้นที่กะเพราหรอกเน้นที่คนผัดกะเพราได้ยินว่าหล่ออย่างที่บอกว่าจริงแล้วอะ แรงจูงใจไม่ใช่กะเพรากะเพราที่ไหนก็มีแรงจูงใจคือคนทำกะเพรา
สวัสดีครับผมแป๊ะนะครับวรกิจสกุลเลี่ยนะครับเจ้าของร้านกะเพราตาแป๊ะครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนปีนี้37แล้วฮะ
มีเมียยัง
ยังไม่มีครับ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ทำไมถึงมาทำร้านคือถ้ารายการอื่นถามอะไรก็ช่างนะฉันอยากถามในสิ่งที่ฉันอยากถาม คือได้ยินว่าเรียนจบวิศวะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับจบวิศวกรครับแล้วก็ทำงานวิศวกรแหละพี่กิมตอนแรกทำงานมา6 ปีแล้วในสายวิศวกรแต่เรา บ้านเราล้มละลายเราไม่มีตังค์เราเลยอยากหาเงินเพิ่ม
น่าสงสารตอนล้มละลายเนี่ยรู้จักพี่หรือยังให้หาพี่เจอง่ายมากเลย direct message ไปใน IG ส่งรูปมาด้วย
ตอนนั้นยังไม่มี IG เลยพี่กิมเพราะมันนานมากแล้วนานนานแบบ20
จริงเหรอ
ปีแล้วอะ
ตอน20 ปีเราเพิ่งอา
เกือบ10 เออ
ยุแค่10 กว่าเองอะตอนนั้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็เริ่มล้มละลายแล้วตอนนั้นนะที่บ้านเราก็หาทางเราแค่อยากช่วยที่บ้านตอนเช้าเราทำงานเสร็จปุ๊บตอน4 โมงเย็นเรารีบวิ่งไปขายลูกชิ้นทอดแล้วแต่ปรากฏว่าเราชอบไฟร้อนๆเราชอบน้ำมันกระเด็นเราชอบได้ทอดลูกชิ้นเนี่ยเราเน้นความแบบเอ้ยความชอบอะ
เฮ้ย
รู้เลยว่าแบบชอบมาก
ชอบไฟร้อนๆชอบไฟร้อนๆชอบน้ำมันกระเด็นต้องชอบป้าได้แน่ๆเลยชอบไฟร้อนแล้วชอบเล่นกับไฟอย่างงี้
ไฟ ก็มีบ้างมีบ้าง <laughs> มันเร้าใจตื่นเต้นดีฮะ ครับนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราแบบรู้ตัวตนเราว่าเฮ้ยเราชอบแนวนี้ว่ะนะเราก็พยายามไปเรื่อยพี่คิมสุดท้ายแล้วเราก็เอ้ยอะไรที่มันยังอยู่กับเราร้านกระเพาะปลายังอยู่อาหารนี่เรายังอยู่อาหารง่ายๆแบบ mass mass ข้างทางราคาไม่แพงเนี่ยมันคือทางของเราเว้ยเราเลยฝันใหญ่ขึ้นแบบเอ้ยเราอยากขายอาหารเนี้ยเรามาโฟกัสอาหารดีกว่า
เออ
อยากขายอาหารทั่วประเทศเลย เราตั้งฝันไว้
เป็นแบบแฟรนไชส์อย่างเงี้ยหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะทางไหนแต่เรามีเป้าเราอยากทำแบบนั้นน่ะ
โอเค อ่า
สุดท้ายเราก็ทำทั้งแฟรนไชส์ด้วยทำไปแป๊บนึงก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ไปหาทางส่งที่นั่นที่นี่ที่นู่นสุดท้ายเราสำเร็จ พยายามมาปีกว่า2 ปีเราได้ส่งให้ปั๊มน้ำมันเจ้าใหญ่ของประเทศทำอาหารส่งเขาท
อืมั่อืม
วประเทศเลย นั่นแหละเราก็เลยนั่นเลยกลายเป็นธุรกิจหลักของเราเราก็เลิกขายกระเพาะปลาแล้วไปทำ
ทุกวันนี้ทำอยู่ไหม
อาหาร ทุกวันนี้ทำอยู่นั่นรายได้หลักเลยครับพี่คิมตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราก็นั่งนึกว่าเฮ้ยนางหล่อก็หล่อการศึกษาก็ดีแล้วก็นางก็รู้จักคิดแล้วทำไมนางมาเปิดร้านเล็กๆแล้วอย่างนี้มันจะอยู่ได้ไงอ๋อมีธุรกิจหลักของเราคือ
ใช่ใช่
ทำอาหารส่ง
ทำอาหารกล่องส่งปั๊มน้ำมันทั่วประเทศครับอันนั้น
ปั๊ม ฉันว่าฉันต้องเคยได้กินแน่ๆเลยอ่ะ
นั่นแหละครับ ก็นั่นคือธุรกิจหลักพอเราทำไปแล้วเนี่ยสักพักเราอยู่กับ ธุรกิจหลักเราคือกะเพราหมูนี่แหละเราผัดมันมา6 ปีต่อเนื่องแล้ว
เฮ้ย
พี่กิมใช่แล้วตื่นมาแล้วก็เจอกะเพราจนหลับไปตื่นมาอีกวันเราเจอกะเพรามันมากกว่าความชอบมันมากกว่า passion มันมากกว่าทุกอย่างมันคือชีวิตเราเลย กะเพรานี่มันคือชีวิตของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยคิดว่าเราอยากทำกะเพราให้มันแบบดีๆมากๆเลยทำให้คนทั่วโลกแม่งรู้จักกะเพราอ่ะเพราะคนตอนนี้ต่างชาติรู้จักเราแค่ต้มยำส้มตำผัดไทย
มัสมั่น
อะอะไรประมาณนั้นแต่กะเพรามันยังไม่ถูกแบบขึ้นไปเป็นพระเอกซะดีเนี่ยทั้งที่ชีวิตของเราเนี่ยเราทานผัดกะเพรามากกว่าอาหารอย่างอื่นในชีวิตเราอีก
อืม ใช่
นะแล้วทำไมมันไม่มีคนหยิบกะเพรามาทำให้มันดีทำให้มันดีๆไปเลยมันไม่ใช่แค่อาหารสิ้นคิดนะพี่กิม
เออ
อยากลบคำนี้มากๆเลยเพราะฉะนั้น เลยตั้งใจทำให้มันเต็มที่สุดท้ายมันก็เลยเป็นกะเพราในรูปแบบตะแปะที่เราใส่เทคนิคทุกอย่างใส่ความรู้ทุกอย่างที่เรามีเข้าไปในกะเพราจานนี้ของเรา
เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีประมาณปีครึ่งได้ครับ
ขอโทษนะก็100 กว่าบาท
อ่า
ถ้ามีคนถามงี้
ก็อยากให้ลองมาทานดูแล้วก็จะรู้ว่าทำไมมันถึง100 กว่าบาทหนึ่งในวิธีเทคนิคในการทำมันค่อนข้างยุ่งยากกว่าคนอื่นทำไมต้องรอนานๆทำไมกว่าจะผัดได้แต่ละจานนี่มันยุ่งยากเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ กระทะหนึ่งผัดได้กี่จาน
ไม่เกิน5ครับ
อ๋อ
เรา
มาตรฐาน
มาตรฐานไม่เกิน5อยู่แล้วเพราะว่า1อุณหภูมิของไฟไม่ได้
อืม
แล้วความร้อนไม่ได้การผัดจังหวะต่างๆมันไม่ได้ถ้าเกิดมากกว่านี้เพราะฉะนั้นทำให้ผัดเร็วกว่านี้มันก็ไม่ได้อย่างที่เราอยากให้เป็นเพราะฉะนั้นมันต้องเวลาประมาณนี้เท่านั้นมันเร็วกว่านี้ไม่ได้
อืม อืม แล้วไอเนื้อที่ไดเอทเองเนี่ย มันจานถูกสุดเท่าไหร่แพงสุดเท่าไหร่
ถูกสุด400 บาทถ้าเป็นเนื้อ dry age นะครับถ้าแพงสุด1,200
ไขมันเอ่ยระยะเวลาที่การที่เรา
ที่บ่ม
ที่บ่มมันไว้
อีก ใช่ครับอย่างน้อยๆเนี่ยกว่าเราจะออกมาขายได้เนี่ยเนื้อเราต้องบ่มไว้35วันก่อนเราถึงจะเริ่มมาตัด
อ๋อ เนื้อนอกหรือเนื้อในเนี่ย
เนื้อไทยครับเนื้อไทยส่วนใหญ่เราใช้เนื้อไทยเพราะว่าที่เราเลือกเนื้อไทยหนึ่งมันได้ความสด
อ๋อเนื้อไทยเหรอ
มันจะไม่ใช่แช่แข็งเพราะแช่แข็งเนี่ยจะทำให้ texture มันเสียรสชาติในเนื้อเวลาน้ำแข็งละลายออกมาแล้วเนี่ยมันดึงออกมาด้วยกับน้ำ
ต้องอธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยกะเพราเนี่ยมันตกราคาประมาณจานละ 40-50 บาทโดยพื้นฐานทั่วไปแต่ร้านนี้เริ่มต้นจาก70 บาทก็คือมันจะไม่เหมือนกับ 40-50 บาทที่เราเห็นตามร้านทั่วๆไปที่เป็นตามสั่งแน่นอนใครอย่าเม้นมาด่าว่าแพงเกินเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อนว่ากำลังท่องไปกับโลกของอาหารถ้าคุณท่องไปกับโลกของอาหารมึงอย่าเอาราคาเข้ามาตั้งเพราะถ้าเอาราคาเข้ามาตั้งแม่งอะไรก็แพงหมดดังนั้นเปิดดูนี่ นี่อันนี้คืออันไหนคือถูกสุด
อันไหนคือถูกสุดคือตัวกลมๆอย่างเงี้ยครับจะเป็น400 บาท อันนี้เพิ่งเอชมาแต่ว่าอันนี้เอชไว้แล้วจะออกสีเข้มๆดำๆหน่อย
เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ถ้าเกิดพี่ไม่รู้เรื่องว่าไม่ได้รับคำแนะนำจากแปะพี่บอกเอ้ยเอาอันนี้ไปทิ้งบอกหลานเลยเฮ้ยมึงเอาอันนี้ไปทิ้งเน่าแล้ว
ใช่ครับมันดูเหมือนว่ามันเน่าหรือว่ามันแข็งมันแห้งแต่จริงๆข้างในพอเวลาตัดออกมานะครับพี่คิมจะเห็นว่าข้างในยังเป็นเนื้อที่สดอยู่แต่จะมีเฉพาะขอบนอกเท่านั้นที่แข็งอยู่แล้วเนื้อที่เราเลือกมาเนื่องจากเรามีผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยเราแนะนำในการเลือกเนื้อของเราเลยจะเลือกส่วนที่
อ๋อ
ตัวเนื้อเนี่ยมันแทรกมันโดยตัวมันเองอยู่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูในห้องครัวเขานะจ๊ะว่าเขาผัดอะไรเป็นยังไงนี่เนื้อจริงๆแล้วต้องสั่งจองก่อนถูกป่ะ
เป็น dry age เนี่ยก็ต้องสั่งจองก่อนเพราะว่ากว่าเราจะเอาออกมาตัดแต่งขอบแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเต๋าอีกเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา
ราคานี่คือ
ราคาตัวนี้คือราคา400 บาทส่วนตัวถัดไปนี่คือ 1,200
อันนี้เนี่ยพี่ว่าพี่ถ้าพี่กินในร้านอาหารญี่ปุ่นนี้ หลายตังค์นะจะพันไหม
ใช่ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น dry age ครับ ร้านต่างๆเนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า 1,200 ก็จะเป็น 1,200 1,500 1,800
เนี่ยถ้าชิ้นนี้เจอร้านปกติทั่วไปคือเท่าไหร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณแบบ 1,500 ได้
เฮ้ยแต่ร้านนี้ขาย400เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าจุดประสงค์เราอ่ะเราอยากให้ทุกคนได้ลองทานวัตถุดิบดีๆหรือว่าเข้าถึงเนื้อไดเอจได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นกำไร ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ว่างั้นเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามันอร่อยแค่ไหนนะเราจะตามนางไปดูว่านางผัดยังไงนะไป
น้องผู้ช่วยพ่อครัวเขาก็จะผัดข้าวก่อนผัดข้าวที่ใช้กับ เนื้อไดเอจนะครับเราเอามันไปเอจก่อนแล้วเอามันเนี่ยมาสกัดเอาน้ำมันเพื่อที่จะมาผัดกับข้าว เดี๋ยวพอผัดข้าวไปได้ประมาณครึ่งทางแล้วพี่ก็จะเริ่มผัดเนื้อเพราะเนื้อมันใช้เวลาไม่นานในการผัด สอง
นี่มันมาถึงแล้วจากคุณนี่คือเนื้อ dry age นะคะจานนี้ราคา 1,200 บาทเขาจะผัดแถมข้าวผัดมาให้ด้วยข้าวผัดน้ำมันวัว คือไขมันวัวที่ผัดจากตรงเนี้ยมาเขาเจียวมาเนี่ยเขาก็จะเอามาผัดใส่ข้าวซึ่ง เป็นความละเอียดของเขานะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าผัดใส่น้ำมันพืชปกติก็จะไม่หอมเท่าในกินข้าวก่อน ข้าวผัดเขาแห้งๆหอมอร่อย คือรู้เลยว่า เขาใส่ใจทุกอย่างแล้วเรากินนี่ดูก่อน เนื้อ เนื้อมันจะนุ่มๆหนึบๆเนื้ออันเนี้ยมันจะนุ่มๆหนึบๆแต่ว่ามันไม่แบบว่า มันไม่เป็นสไตล์แบบ มันไม่ใช่เนื้อวากิวไงมันเป็นเนื้อไทยความเป็นเนื้อไทยมันมีความเหนียวเหนียวหนึบของมันอยู่ข้างใน จานนี้อร่อยนะ กินก็จะให้ ความรู้สึกไปอีกแบบนึงนะ ฉันหิวฉันกินก่อนละ จานนี้ราคา400 บาท เป็นเนื้อแบบ dry age เหมือนกันเราอยากรู้ความมีพริกแห้งพริกเหลืองชอบ คำเดียวรู้เรื่องจ้ะ อันนี้ออกเหนียวเหนียวหน่อย ต้อง ใช้ความแข็งแรงของกรามเราเคี้ยวนะรสชาติอร่อยคือรสชาติมันหอมพริกมันเข้มข้นอ่ะคือบอกว่าเนื้อมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่จิตวิญญาณของกะเพราเนี่ยอยู่ครบ นี่คือ ปกติของเขานะกะเพราหมูรวมไข่ดาว80 บาท อันนี้กะเพราเนื้อรวมไข่ดาว90 บาทไข่ดาว10 บาทไง เราก็นี่นะจ๊ะ ชิมดู ถามว่า ได้มาตรฐานของกะเพราเนื้อนี่คือมาตรฐานกะเพราเนื้อทั่วๆไปแต่ว่ามาตรฐานกะเพราเนื้อเนี่ยแหละโคตรหายากเลยเพราะบางทีแจะไปมั่งแห้งไปมั่งอันนี้กำลังกิน อร่อย คือ มันไม่หวาน เพราะบางที่หวานเจี๊ยบ นี่กินหมูคือร้านเนี้ยคือเผ็ดปกติอันนี้คือเผ็ดปกติเผ็ดน้อยๆ จนถึงเผ็ดเผ็ดมากเดี๋ยวเราค่อยพาไปชิมเผ็ดมากอันนี้เผ็ดปกติ เพราะบางคนบอกว่า ไม่กินเผ็ดบอกเขาได้ไม่ต้องใส่พริก ได้หมด จะกินอ่ะ เนี่ย อันนี้กะเพราหมูเพลนๆเลย มันหอมมาก อันนี้หอมมากเลย มันหอม ความที่มันคั่วแล้วแบบ น้ำมันหมูอ่ะมันออกมามันก็ซึมเข้าไปอยู่ข้างใน อร่อยอันนี้อร่อย อร่อยเลยอ่ะ จานนี้เป็นจานที่พริกเผ็ดที่สุดในโลกใช่ไหมชื่อว่าอะไรนะอีกที
ใช่ครับ Carolina Reaper นั่นเอง หน้าตามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ กลมๆเล็กๆ
นี่ ทำเป็น beauty blogger เอามือวางเลย
<laughs> ตอนแรกเราซื้อเป็นอบแห้งเลยครับ แต่ว่าหลังๆเราอยากได้แห้งความแห้งความชื้นที่มันพอดี เราเลย อบเองเลยดีกว่า
ที่ฟู้ดแลนด์มีไหม
ไม่มี
วิลล่ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีขายครับ ไม่มีขาย อันนี้ค่อนข้างหายากเหมือนกันเราสั่ง import มา
นี่เราคน import เข้ามา
ใช่ ลองทานดู
โอ้ย
ว่ามันเผ็ดร้อนขนาดไหน
ราคา300 บาทใช่ปะ
ใช่นะครับผม
แปะจ้ะแปะต้องเป็นกำลังใจให้พี่นะจ๊ะตายคาร้านจะไหวไหมเดี๋ยวเฮ้ยมันต้องชิมแบบไม่มีข้าวแล้วไม่มีข้าวมันเป็นไง โอ้อยากรู้จริง มันหอมนะ
มันจะมีกลิ่นพิเศษของ Carolina Reaper
มันดัน หอมกว่าปกติทั่วไปอ่ะมันหอมอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กินแล้วอย่าเพิ่งเคี้ยวเลยอย่าเพิ่งเกิน เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง โอเคอ่ะมันก็เหมือนกิน ผัดกะเพรา ใส่โอ้แต่มันเริ่มแสบๆโคนลิ้นเดี๋ยวก่อนแต่มันอร่อยนะ คือแบบมันเหมือนกับคนกำลังจะเมาอ่ะ เนี่ยการกินเข้าไปแบบเคยเขากินเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้ววุบเข้าไปแบบร้อนๆแล้วแต่อันนี้มันจะเริ่มแบบซ่าๆที่โคนลิ้นแล้วมันจะเริ่มเผ็ดๆร้อนๆแล้วที่โคนลิ้นกินกับข้าวมันก็จะไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
ครับใช่แต่มันก็จะเจือจางเจือจางนิดนึง
อยากรู้อะ ได้อยู่นะ เอางี้ อันนี้คือเผ็ดแซ่บหอมอร่อย แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะอยากจะบอกว่าตอนนี้เหงื่อหัวออกแล้วค่ะ เหงื่อหัวเริ่มออกแล้ว มันจะเริ่มแรงขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ค่อยๆ
เฮ้ยแต่มันอร่อยอ่ะ
ค่อย
มันแซ่บทันใจอ่ะ
ๆใช่ครับ
คือถ้าพริกขี้หนูมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะแต่อันเนี้ยพริกขี้หนูพอกินน้ำ
อีกแบบหนึ่ง
หนังดูวะกินน้ำเลยฉันยังเผ็ดอยู่ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พอนะกลืนน้ำเข้าไปปุ๊บตอนที่อมน้ำอยู่อ่ะมันดีนะมันดีขึ้นพอกลืนน้ำปุ๊บ เผ็ดเหมือนเดิม แล้วตอนนี้กูเริ่มเผ็ดกว่าเดิมแล้วโอ้ยเผ็ดจนแสบจนเผ็ดจนคันจมูกอ่ะเดี๋ยว ว้าเผ็ดอ่ะ เผ็ดว่ะ
พอเผ็ดแล้วก็พอพอ
เดี๋ยวก่อนสองคำเองนะเนี่ยโหสองคำเองอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาเถอะอย่างไรก็ตามถ้าชีวิตเนี่ย ผู้ชายมันหายไปจากชีวิตเรานานแล้ว แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรลดผลโจรทะยานที่ไหนเราไม่มีของของเราขาดให้มาเติมที่นี่สักเม็ด ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้โห เอามาเจอกับเขาได้นะคะกะเพราตาแป๊ะนะจ๊ะก็ตาแป๊ะยังโสดอยู่นะจ๊ะก็ EP นี้นะคะเผ็ดแซ่บของจริงค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเผ็ดแซ่บอย่างนี้ EP หน้าแม่จะพาไปแซ่บกว่าหรือจะพาไปอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากแม่ยั่วเมืองนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยจ้ะ แซ่บขอบอก ไม่ใช่กะเพรานะ ผู้ชายคนนี้ เอาใหม่เอาใหม่
ติดแล้วครับ เดี๋ยวพี่คิมไปล้างมือด้วยนะครับเดี๋ยวไปป้ายตาแสบนะ
พี่คิดว่าพี่ไม่ค่อยป้ายตาแต่พี่จะเอามือไปเกาอย่างอื่นนะจ๊ะ
<laughs>
ที่เห็นหล่อๆแต่แสบเขาอีกคันด้วยแสบด้วย